เครื่อง Nintendo หากมีสิ่งนี้อาจทำยอดขายแซง PlayStation 2 ได้นะ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็มาพูดคุยเกี่ยวกับตัว ข้อมูลของทางฝั่งปูนินกันต่อเลยนะครับเพราะเหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ก็จะมีการเปิดเผยสเปค แล้วก็เรื่องของตัวราคา หรือจะเป็นวันวางจำหน่ายของตัว Nintendo Switch 2 กันแล้วนะครับ หรือดีไม่ดีก็จะเป็นการเปิดให้ทำการ Pre-order หลังจากตัวงานจบกันเลยทีเดียวนะครับ ก็สืบเนื่องมาจากตัวคลิป จากเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับที่ Nintendo Switch 2 นั้นอาจจะทำการเชื่อมต่อกับตัวหน้าจอ Nintendo Switch ตัวรุ่นแรกได้นะครับ ซึ่งตัวข้อมูลตรงส่วนนี้ก็ต้องบอกเพื่อนๆนะว่ามันจะเป็นข้อมูลเพียงข่าวลืออยู่ แต่ถ้าหากเพื่อนๆลองมองดีๆนะครับ ถ้าหากมันเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าตัวยอดขายเครื่องเล่นเกมคอนโซล Nintendo Switch ตัวรุ่นแรกนะครับ มันก็จะต้องขายไปได้อย่างต่อเนื่องแน่นอนกับตัวฮาร์ดแวร์ที่จะทำให้ Nintendo Switch 2 นั้นเล่นเกมแบบ 2 หน้าจอได้ โดยเฉพาะบางเกมนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็คาดหวังไว้ว่ามันน่าจะเป็นตัวเกมอย่าง 3DS หรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับ โอ้โห ยอดขายของ Nintendo Switch ตัวรุ่นแรกถึงแม้มันจะกระดึบกระดึบกระดึบไปนะครับ แต่มันจะอยู่ไปอีกเจเนอเรชันหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งถ้าหากเรามามองตัวยอดขายในเวลานี้กับตัว Nintendo Switch นะครับ รวมหมดทุก โมเดลของเขานะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 150 ล้านเครื่องนะครับ จะเหลืออีกประมาณ 3-4 ล้านเครื่อง ก็จะเข้าสู่ ตัวเลขที่จะทำลายสถิติของตัว Nintendo DS ของเขาเองนะครับ และถ้าหากมันมากกว่านั้น มันก็จะเริ่มที่จะเข้าสู่ในการทำลายสถิติเครื่องเล่นเกมคอนโซลที่มียอดจัดจำหน่ายมากที่สุดทั่วโลกนะครับ ที่ชื่อว่า PlayStation 2 ที่ครองอันดับหนึ่งอยู่ครับ ตัวเลขยอดขายรวมอยู่ที่ประมาณ 160 ล้าน เครื่องทั่วโลกได้เช่นกันนะครับซึ่งถ้ามันเป็นแบบนั้นนะครับ ผมเชื่อ มันทำลายสถิติ PlayStation 2 ได้แน่ กับการที่เป็นอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ ใช้เป็นหน้าจอที่ 2 กับ Nintendo Switch 2 นะครับ ซึ่งถ้าหากเรามามองดูตัวไฮไลท์ต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 16 มกราคมที่ผ่านมานะครับ จนมาถึง กำลังจะถึงวันที่ 2 เมษายนนะครับ เราก็จะเห็นตัวเลข 2 เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเกี่ยวกับตัวไฮไลท์ของ Nintendo Switch 2 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวการเปิดเผยข้อมูลวันวางจำหน่ายนะครับ หรือว่าจะเป็นการ pre-order เลยไหมนะครับ ก็อาจจะอยู่ในวันที่ 2 ก็คือในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้กันแล้วใช่ไหมครับ และมันก็อยู่ในเดือนที่ 4 ใช่ไหมครับ เมื่อเอา 4 ตั้งแล้วก็หารด้วย 2 ใช่ไหมครับ มันก็ออกมาเป็น 2 เหมือนกันอีก มันก็เลยทำให้คิดได้นะครับว่าอาจจะเล่นในเรื่องของตัวเลขคำว่า 2 เนี่ยมากมากมากกว่าปกตินะครับ และถ้าหากมันมีการเล่นเกมแบบ 2 หน้าจอได้เข้ามาอีก มันก็เลข 2 อีก มันก็น่าคิดนะครับผมก็ภาวนาว่าขอให้มันเป็นแบบนั้นเถอะ แต่เพื่อนๆบางคนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันแล้วใช่ไหมครับว่าถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆ โอ้โห น้ำหนักมันจะหนักอึ้งเลยนะ แต่ถ้าคนไหนที่อยู่ในสายเครื่องเล่นเกมพกพา PC Handheld อยู่แล้วก็จะบอกว่าน้ำหนักน้องๆระดับเกือบๆ1กิโลกรัมอาจจะไม่ใช่ปัญหาสำหรับพวกเขานะครับ แต่ก็ต้องบอกนะครับว่ามันอาจจะไม่ใช่เป็นคอนเซ็ปต์ที่ทำให้ตัวเครื่องเล่นเกมพกพาของทางฝั่งปูนินเป็นแบบนั้นนะครับกับตัวน้ำหนักที่มากจนเกินไปนะครับก็อาจจะทำให้ตัวการมโนในการเล่นเกมแบบ2หน้าจอตัวนี้ตกไปนะครับถ้ามันตกไปนะครับ แต่ก็ยังคงมีในเรื่องของตัวไฮไลท์ในการเชื่อมต่อหน้าจอแบบ2หน้าจอด้วยอยู่อีก ถ้ามันเป็นแบบนั้นก็หมดความหวังแน่นอนกับการที่ Nintendo Switch ตัวรุ่นแรกนั้นจะสามารถทำยอดขาย เอาชนะ PlayStation 2 ได้นะครับเพราะว่าตัวยอดคนที่จะซื้อตัว Nintendo Switch นั้นก็คงจะแห่กันไปที่ Switch 2 นะครับและถ้าหากมันสามารถเชื่อมต่อหน้าจอได้ที่เพื่อนๆกังวลในเรื่องของตัวน้ำหนักใช่ไหมครับทางปูนินก็อาจจะออกในเรื่องของตัว Accessory นะครับกับตัวอุปกรณ์เสริมในการที่เป็นตัวหน้าจอที่2 ออกมาใหม่เลยนะครับที่มันมีขนาด panel ที่บางขนาดเล็กนะครับน้ำหนักไม่เยอะเข้ามาเสริมถ้าเป็นแบบนั้นก็โอเคนะครับก็โอเคแล้วอะไรอีกล่ะเพื่อนๆส่วนหนึ่งผมมองเอาไว้นะครับก็คือในเรื่องของการทำราคาด้วยแหละนะครับเพราะว่าทางฝั่งปูนินนั้นอาจจะต้อง อาศัยในเรื่องของการขาย accessory หรือว่าอุปกรณ์เสริมต่างๆให้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าถ้าหาก Nintendo Switch 2 เปิดราคาขายมาที่อยู่ในระดับ PlayStation 5 มันก็อาจจะดูแล้วไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ใช่ไหมครับก็อาจจะต้องบีบในเรื่องของตัวราคาของตัวฮาร์ดแวร์ของตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลไฮบริดของพวกเขานั้นให้มีราคาที่ต่ำกว่า PlayStation 5 ตัวรุ่นดิจิตอลลงกว่าสักเล็กน้อยนะครับเรียกว่าอยู่ในประมาณสัก350 เหรียญหรือว่าประมาณ370 380 เหรียญอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็ไปกินเอาในเรื่องของตัวกำไรจากตัวฮาร์ดแวร์ต่างๆที่ทุกคนอาจจะต้องอยากจะได้และอยากจะมีนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวโครงนะครับที่จะทำให้ตัว Joy-Con มีลักษณะเหมือนเมาส์นะครับหรือจะเป็นในเรื่องของตัวหน้าจอที่2ไอ้ตรงเนี้ยดูแล้วมันก็มีเหตุมีผลนะครับแล้วทางตัวแทนจำหน่ายในบางประเทศนะครับก็เริ่มที่จะ ทำการรับซื้อนะครับไม่ใช่รับซื้อดิทำการเทรดนะครับในตัว Nintendo Switch ตัวรุ่นแรกนะครับให้มาเป็นตัว Nintendo Switch 2 กันบ้างแล้วนะครับดังนั้นถ้าหากมันเป็นแบบนี้ก็แสดงว่าตัว Nintendo Switch 2นะตัว Nintendo Switch 1 นั้นอาจจะไม่ได้มีความจำเป็นหรือมีความเกี่ยวข้องกับการที่จะใช้เป็นตัวหน้าจอที่ 2 กับ Nintendo Switch 2 ได้เช่นกันนะครับอันนี้แหละก็เป็นตัวข้อมูลที่เรามาวิเคราะห์หรือมาทำการมโนกันในช่วงโค้งเกือบจะสุดท้ายแล้วนะครับของช่วง วันนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็คงจะได้มาพูดกันแบบอย่างเต็มที่ออกรถออกชาติกันสักทีนะครับว่ามันสมควรที่จะซื้อกันหรือเปล่ากับ Nintendo Switch 2 นะครับโอเคครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่จะมามโนกันได้ก็เข้ามาคอมเมนต์กันในตัวคลิปนี้กันได้เลยนะครับไม่แน่ในวันพรุ่งนี้คุณอาจจะกลายเป็นพ่อหมอหรือแม่หมอในวงการวิดีโอเกมกับ Nintendo Switch 2 ได้เลยทีเดียวนะครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ